ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 3 เน้นย้ำให้คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีออกติดตามและแนะนำให้หน่วยงานดำเนินโครงการต่างๆด้วยความโปร่งใสและคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักเมื่อเวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมเอราวัณชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายธีรวุฒิกลั่นเลี้ยงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 3 ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 3 ประจำปี 2564 โดยมีคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการผู้แทนคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีทั้งภาคราชการภาคธุรกิจ และภาคประชาสังคมเข้าร่วมประชุมทั้งนี้ในที่ประชุมประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีได้เน้นย้ำในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีได้ปรับระดับเป็นพื้นที่สีฟ้าเป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวแล้วก็ขอให้ดำเนินการตามชีวิตปกติแต่อย่าประมาทเพื่อควบคุมไม่ให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เกิดการแพร่กระจายเพิ่มขึ้นอีกพร้อมขอความร่วมมือกับสถานประกอบการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดและเศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนฟื้นฟูต่อไปได้ในส่วนของการขับเคลื่อนธรรมาภิบาลจังหวัดเน้นย้ำในการดำเนินการขอให้มีการประชุมกลุ่มย่อยเป็นระยะอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งและจะจัดประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีขึ้น3ครั้งโดยการออกพื้นที่อำเภอพร้อมติดตามการดำเนินโครงการต่างๆในแต่ละพื้นที่อีกด้วยนอกจากนี้ยังขอให้มีการติดตามและร่วมมือเมื่อเกิดปัญหาข้อขัดข้องต่างๆเพื่อที่จะร่วมกันเสนอแนวทางการแก้ไขได้อย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งขอให้มีการออกแนะนำหน่วยงานต่างๆทั้งส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีการดำเนินการอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องและเน้นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักสำหรับการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่ทั้ง 13 อำเภอได้มีการสอดส่องดูแลและออกแนะนำชี้แนะให้ดำเนินการด้วยความโปร่งใสชัดเจนให้ประชาชนได้รับรู้และรับทราบอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดี
ธรรมาภิบาลหลายท่านนะถ้ามีความรู้ในเรื่องของก่อสร้างเอารับผิดชอบไปนะครับปีนี้งบก็หลายร้อยล้านนะครับที่จะลงในจังหวัดกาญ
กาญจนบุรีจึงเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดเกล้าค่ะ
ครับก็ทราบนะครับที่สองนะครับเชิญฝ่ายเลขาครับ
ระเบียบวาระ
คิดว่าสิ่งที่ทำแล้ว อันนี้ไม่เหมาะสมและไม่เกิดประโยชน์เราก็รีบให้ข้อ
สำหรับวันนี้จึงเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดทราบและพิจารณารับรองรายงานการประชุมอีกครั้งหนึ่ง
แต่หาก มีข้อแก้ไขเพิ่มเติม ไม่ได้ปิดกั้นว่า